โอ้ โดย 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 ป้า พี่น้องเอ้ย พุ่นเนาะ โต นี่ แม่น มีไฟเด้ หมากลำไยสุกแล้วบ่ โอ้ หมากลำไยยัง
แห้งว่านี่ แตกหมดแล้ว ต้องเอาทางนี้ลงลุ่มพุ้น ทางนั้น
โอ้ แตกหมดแล้วเนาะ
เอาออกนอก เอาออกนอกที่สตาร์ทนะ เอาปาก ปาก ปาก
โดยพ่อแม่พี่น้อง กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเด้อเนาะ มาพบมาพ้อกับบ่าวจิต อุทุมพรคือเก่าพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ทางบ่าวจิตเองนะพาทุกคนมาอยู่ที่เฮือนของแม่แอเพิ่นเนาะ ตอนนี้กะมื้อนี้เนาะพ่อพี่น้อง ทางบ่าวแสนเพิ่นนะได้รับหน้าที่เป็นสะพานบุญ ก็คือให้ทางร้านเพิ่นเนาะ มาส่งวงกบเนาะพ่อพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวจิตเนาะพ่อพี่น้องสิอันน่ะพาอันน่ะทุกคนเข้าไปเบิ่งว่าเฮือนเพิ่นตอนนี้เนาะพ่อพี่น้อง เพราะว่าทางบ่าวแสนเพิ่นน่ะโทรมาบอกบ่าวจิตว่าให้ทางช่างเพิ่นแทกเบิ่งอันน่ะความกว้างความยาวของประตูวงกบนี่เด้อเนาะพ่อพี่น้อง เพิ่นว่าหั้นนะเนาะ จังใดก็เดี๋ยวบ่าวจิตเองสิเปลี่ยนมุมกล้องก่อนเด้อเนาะพ่อพี่น้อง โดยเนาะ ป้าโต คือสิประมาณนี้แหละเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย โดยแม่สบายดีเด้อเนาะ <laughs> โดย โดย โดยช่างสบายดีเด้อ เป็นจังได แทกแล้วบ่ โอ้ ป้าๆ ขึ้นไปเทิงพุ้นเนาะ ฮ้อนแดดอยู่ทางลุ่มเนาะ <laughs> มาอยู่ มาอยู่ เพิ่นซื้อ เพิ่นสั่ง กำลังสั่งอันน่ะวงกบเนาะ บานเนาะ บานเนาะ เพิ่นว่าบาน โอ้
แทกแล้ว บาน 2 เมตรคูณ 80
ความ ความสูง 2 เมตรเนาะ โอ้ ความกว้างนี่ 80 เนาะ โอ้ 80 กับ 2 เมตรเนาะ โดย โดย เนี่ย อันนั้นนะจ๊ะ อันนี้คือ
ความสูงนี่ ความกว้าง 80 60 กับเมตร 30
60 กับเมตร 30 เนาะ โอ้ โดย โดย นั่นแหละพี่น้องเอ้ย พุ่นได้ซะเนาะ เดี๋ยวทางบ่าวจิตเองก็สิโทรบอกทางบ่าวแสนเพิ่นเด้อเนาะพ่อพี่น้อง แป๊บหนึ่งเด้อ ได้โทรบอกเพิ่นแล้วเนาะ ก็คืออันนี้นะเมตร 30 เนาะ ตัวอันนี้เนาะพ่อพี่น้อง เมตร 30 แต่ว่าความกว้างนี่ 60 เนาะ <laughs> โอ้ ตัวหา มีแต่ว่ามื้อนี้เอามาไว้ก่อนหั้นแหละเนาะ มื้อหน้า
เออ แม่นแหละ ไว้แล้วมื้อหน้าก็ได้ มากินมากบอยู่บ้าน
แม่น อันนี้ก็ใกล้แล้วแม่นบ่ ใกล้สิฮอดยามลงไฮ่ลงนาแล้วนี่เนาะ <laughs> โอ้ โดยพี่น้องเอ้ย เอาให้มันแล้วเนาะ บ่แล้วก็ขั้นตอนแรกนี่มีแต่อันน่ะประตูเนาะ มันขั้นตอนอันสุดท้ายเนาะ อ๋อ ขั้นตอนสุดท้ายมีแต่ประตูเนาะพี่น้องเอ้ย
ใกล้แล้ว แดดก็อยากให้มันแล้ว เออ จะได้ลงไฮ่ลงนาเป็นยาก สุดท้ายประตูแล้ว
นี่แหละเนาะ คือสิประมาณนี้เนาะ บัดนี้ก็ได้เนาะ เบิดเด้อ ตัวนี้เลยเนาะ <laughs> มีแต่ว่า แม่น มีแต่ว่ารอถ่าอันนั้นแหละเนาะ โดย โดย พี่น้องเอ้ย ป้า ตัวนี้เด้อเนาะ พ่อพี่น้อง นี่แหละ นี่แหละ แบ่งงานกันไปพี่น้องเอ้ย คือทางบ่าวจิตเองนะมาให้ทางช่างเพิ่นแทกความสูงความยาวเนาะ ความกว้างความยาว แล้วก็โทรไปบอกบ่าวแสนเพิ่น เพราะว่ามื้อนั้นก็บ่ได้อันน่ะ อันนั้นพี่น้องเอ้ย ทางบ่าวแสนเพิ่นก็เจี้ยเพิ่นหาบ่เห็นเนาะ <laughs> โอ้ ตอนนี้ก็เดี๋ยวสิถ่าเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิถ่าทางบ่าวแสนเพิ่นเอาอันน่ะบานประตูมาเด้อเนาะ เป็นจังได๋แม่ กินข้าวแล้วกับหยัง
เออ ตัวนี้แหละ รอถ่าประตู
โอ้ย ไปสอนกะปูมาให้ลูกกิน จะหากะมาอย่างนี้ โดย ได้แกงให้ลูกกินนั่นเด้ กินแล้วก็นั่งนี่แม่ก็มาหากะมาแต่ไปหากิน ตัดลักหัวไอ้เศร้าอ้อมหัว โดย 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 โดย
สอนกะปูบ่ ได้อยู่บ่ โอ้ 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 เฮ็ดลักหัวบ่ อ้อมได้ตินี่ติ นั่นดิพี่น้อง พ่อเราไปตัดผมบ่ ตัดผม
โดย โอ้ย เกี่ยวตัดผม ตัดผมอยู่ อัน ลาวก็บ่มา ลาวก็บ่มาอยู่
เออ เอา เพิ่นมา เพิ่นซื้อตึกตัดมาแล้วซะเนาะ พ่อพี่น้อง โดย บ่ตาเพิ่นเป็นช่างกับมือเองเนาะ บ่ได้ตกบ่ฝนมื้อนี้ทางนี้
โดย บ่ สมอยเลย
อันนี้คืออันน่ะ ไม้กระจาดตั้งแต่กี้พุ่นแหละพี่น้องเอ้ย แต่คราวตะกี้คิดว่าแบบสิซื้อไม้กระจาดให้เนาะ แต่ว่ายังประมาณจักแผ่นกว่าแม่
โดย อันแปด โดย โดย
แปดแผ่นบ่ แต่ว่ามันคู่บ่ได้เนาะ เฮาซื้อมาก็บ่ได้ใช้มันพี่น้องเอ้ย ยังสิได้ใช้อันน่ะเฮือนครัวแน่เนาะ บ่อึดดอกเนาะ
โดย บ่ได้ใช้เลยลูกเอ้ย อัน ฮะ ลูก อันลูกชาย ลูก อันลูกไผ่บัดแม่เอ้ย เฮาขอซะเฮือนเพิ่นกับ ผ่านเพเพิ่นละแม่สิเอาตัวนี้เฮ็ดกับนั่นน่ะนั่นน่ะเด้
โอ้ คือลูกไผ่อยากได้บ่
ลูกไผ่นางรุ่นบ่ตุง
โอ้ โดย โดย เอามอบให้เพิ่นซะเนาะ
ให้ลูกซะว่ะ จะเฮ็ดได้แม่มาตัดบ่ได้ แม่เอ้ย เจ้าได้เฮือนงามน่ะให้เฮาซะว่ะ
เอา
เฮาอยากได้แม่เอ้ยว่ะ เออ อยากได้ก็ป้าอันแล้วว่ะ
แล้วแต่เพิ่นซะเนาะ โดย ให้เพิ่นคือว่าหั่นแหละ แม่นแหละ มันก็เป็นประโยชน์เบิดเนาะพ่อพี่น้อง นั่นแหละ มีแต่ว่ารอถ่าเบิ่งทางบ่าวแสนเพิ่นเนาะแม่เนาะ ตอนนี้ทางบ่าวแสนเพิ่นกำลังจะสั่ง คือทางคนงานเพิ่นเอาไม้อันน่ะบานประตูมาให้เนาะพ่อพี่น้อง คือได้รับหน้าที่เป็นสะพานบุญให้กับผู้ใหญ่เพิ่นนั่นแหละ ก็มีแต่ว่ามื้อนี้ก็เอามาก็ได้แต่เบิ่งก่อนเด้อมื้อนี้เนาะ <laughs> โอ้ โดย โดย เอา คือสิประมาณนี้ซะเนาะพ่อพี่น้อง จังใดก็เดี๋ยวสิรอถ่าทางบ่าวแสนเพิ่นมาก่อนเด้อเนาะพ่อพี่น้อง โอ้ยเนาะพ่อพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้ยินเสียงรถเพิ่นมาเด้อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย เพิ่นได้เนาะ ดังโอกๆมาเด้อเนาะ <laughs> เดี๋ยวมาเบิ่งก่อนพี่น้องว่าสิแม่นอีหยังเนาะ ว่าสิมีหยังแน่ จังใดก็รอติดตามรับชมเบิ่งเนาะพ่อพี่น้อง ก็ถือว่ารอเพิ่นมานี่ก็หลายชั่วโมงพอสมควรพี่น้องเอ้ย จนค่ำ อยู่ในประมาณ 4-5 โมงได้พี่น้องเอ้ย ค่ำมืดได้แล้วเนาะ ใกล้สิมืดได้พี่น้อง แต่ว่าคือเพื่อเมือฮอดบ้าน คือสิมืดหลายเติบอยู่ <laughs> มาแล้วพี่น้อง มาแล้วเนาะ ไป ไปทางใด ทางใด คือใหญ่กว่าเກົ່าบาดนี้ โอ้ โดย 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 ป้า พี่น้องเอ้ย ພຸ້ນເນາະ ໂຕ ພຸ້ນເດ້ ເຮັດແບບໃດນີ້ເນາະ.
ໄຖນານະ.
ອໍ ກໍເອົາລົດຄັນນີ້ບັດນີ້ເນາະ.
ໄຖນານະ ໄຖໄດ້
ໂດຍ. ໄປກ່ອນ ໄປກ່ອນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ພຸ້ນເນາະ. ປ່ຽນລົດຄັນໃໝ່ເດ້ນີ້ເນາະ. ໂອ້ ມີຖັງນ້ຳນຳອີກແນ່ເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ. ປາໂຕ ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ນີ້ຄືຈະເປັນຂັ້ນຕອນສຸດທ້າຍເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ. ໃສ
ໂອ້ ບໍ່ທຳມະດາ
ປ່ຽນລົດຄັນໃໝ່ບໍ່? ລົດຄັນໃໝ່ເນາະ.
ເລືອກເອົານີ້ບໍ່ໄດ້ງ່າຍ ເລືອກເອົານີ້ ເລືອກເອົາເລີຍ.
ເລືອກເອົາບໍ່? ໂອ້ ໂອ້ ອັນນີ້ເພິ່ນລ້າງມາໃຫ້ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວບໍ່?
ເອົາງາມ. ແມ່ນລະ.
ໂອ້ ຄືໃສ່ນ້ຳໄດ້ເລີຍແມ່ນບໍ່?
ໃສ່ເລີຍ.
ໂອ້
ລົດຕຳກັນໃສ່ອ່ອນຕຳກັນຂົວ.
ໂອ້
ບໍ່ເຫັນນະເຮີ້ຍ. ບໍ່ເຫັນນະ.
ໂອ້ ອັນນີ້ຄືບານພັບແມ່ນບໍ່?
ຍໍໄດ້ບໍ່?
ຍໍໄດ້ບໍ່ພໍ່? ເฮ้ ຄືທາງອ້າຍເພິ່ນເດ້ສາມາເດີ.
ໄດ້ຈ້ະນີ້.
ຕຳບໍ່? ຕຳບ້ານໃດນະ?
ມາ ມາ ເອົາລົງມາ.
ບໍ່ເຫັນນະ ເຮົາກາຍມາ.
ເອົາລົງກ່ອນນະພີ່ນ້ອງ.
ໂອ້ ໜັກອີ່ຫຼີ.
ໂອ້ ໄດ້ບໍ່ ໄດ້ບໍ່ແຊນ? ໂອ້
ລົງນີ້ກ່ອນ ລົງນີ້ກ່ອນ ລົງກ່ອນໄປ.
ໂອ້ ຂອງແທ້ ຂອງແທ້ ຂອງໄທ.
ໜັກບໍ່? ໂອ້
ເອົາໄປປິດປະຕູເຮົາ.
ເປັນຈັ່ງໃດ ດີໃຈບໍ່ພໍ່?
ໂອ້ ດີໃຈ.
ເອົາ ສະບາຍດີເນາະ. ໂດຍ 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 ເອົາ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີເນາະ.
ຍັງບໍ່ຄັກກໍຢາກໄດ້ລໍ້.
ຮະ? ຢາກໄດ້ລໍ້ອີກ. ໂອ້ ເນາະ.
ລໍ້ຕິດດຽວບໍ່?
ລໍ້ຍັງຊິໄດ້ຢູ່ພໍ່.
ເພິ່ນວ່າລໍ້ຄັນນີ້ມັນບໍ່ແຮງ.
ລູກກໍມາແຈ້ງຂ່າວດີເດ້ວ່າຊິມາຊື້ມາໃຫ້ຢູ່ ແຕ່ວ່າຍັງບໍ່ທັນຊື້ມາໃຫ້ເດີ.
ເຈົ້າ ເຈົ້າ.
ໃຈເຢັນ ໃຈເຢັນ ໄດ້ຢູ່ດອກເດີ.
ເຈົ້າ ເຈົ້າ.
ເພິ່ນຢາກໄດ້ເຄື່ອງມືທຳມາຫາກິນເພິ່ນ.
ໂອ້ ສະແດງວ່າມີຂ່າວດີເດ້ຊັ້ນນີ້ເນາະ ຢາກໄດ້ລໍ້ເພິ່ນວ່າ.
ສັ່ງບານມາໃຫ້ເພິ່ນກ່ອນ.
ແຕ່ບານໃສ່ປະຕູ.
ແມ່ນໆ.
ນີ້ເດ້ ທາງບານພັບກໍຈັດມາຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະນີ້.
ພີ່ນ້ອງເນາະ ຢ່າງງາມເລີຍເນາະ. ພີ່ນ້ອງ ໄມ້ ໄມ້ແຄນບໍ່ ໄມ້ແຄນເນາະ.
ງາມຢູ່ ງາມຢູ່ເນາະ.
ໂອ້ ຖັງນ້ຳເນາະພໍ່ພີ່ນ້ອງ ຄັກເດ້ນີ້ເນາະ.
ເນາະ ຕັ້ງສອງຄົນໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ໂອ້
ມາລອບຄ່ຳ.
ສູງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຖືວ່າສູງ.
ອັນນີ້ແມັດ 20 ໄດ້ນີ້.
ແມັດ 20.
ບໍ່ແມັດ 30 ບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ ແມັດ 20 ເຊັນ. ໂອ້ ລາວໄດ້ເຮືອນໃໝ່ ລາວກໍດີໃຈດອກ. ແລ້ວ ໃຫ້ເພິ່ນຕໍ່ອີກ
ໂອ້
ສອງ ຕໍ່ອີກ ດຽວທີ່ບຸລະເພດພໍແລ້ວ
ຕໍ່ອີກ ແລ້ວເຮັດໃຫ້ເພິ່ນຕໍ່ອີກ.
ໂອ້ ໂດຍ ໂດຍ ພີ່ນ້ອງເບິ່ງນີ້ເນາະ ສຸດຍອດ.
ຍັງອີກໂດນຢູ່.
ໂຕປະມານ 4 ໂຕເນາະ.
ໄດ້ຢູ່ບໍ່ ບ່າວແສນ ໄດ້ຢູ່ບໍ່?
ໃບງາມເນາະ.
ໂອ້ຍ ງາມນີ້ຄັກເລີຍ. ທາສີມັນອອງຕອງໝົດແລ້ວນີ້ ເປັນເນາະ ນ້ອຍແລ້ວນີ້.
ໄດ້ຢູ່ບໍ່? ໄປ ທາສີນີ້ຄັກເລີຍເນາະ.
ໂອ້ຍ ໂອ້ ໄມ້ນີ້ແຂນກັນນີ້
ໄມ້ແຄນເນາະ.
ຄົນຫວຽດບໍ່ຂີ່ສາມລໍ້ແມ່ນເນາະ.
ເປັນຈັ່ງໃດ?
ເກີດອຸບັດຕິເຫດໃນດອກເດີຫີນ.
ບໍ່ ຜູ້ໃດ
ຮູ້ຈັກເພິ່ນບໍ່?
ຕົວນີ້ ບານປະຕູໃຫຍ່ພີ່ນ້ອງເນາະ.
ທີ່ເດັດຂອງຕົວນີ້ມັນງາມນີ້ນະ.
ແມ່ນໆ.
ໂອ້ຍ ມີແຕ່ຂອງງາມ ເຮືອນກໍງາມ ບານປະຕູກໍງາມ.
ຄັກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ບັດນີ້ກໍໄດ້ເນາະ. ຖືວ່າ ອໍ ດີມຸກດີໃຈນຳທາງຄອບຄົວຂອງເພິ່ນ ທີ່ວ່າໄດ້ບົງກົບ ບານພັບ ຫຼາຍສິ່ງຫຼາຍຢ່າງຢູ່ເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ. ໂດຍ ໂດຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເພິ່ນປ່ຽນລົດຄັນໃໝ່ແລ້ວກໍປ່ຽນອັນນີ້ມາອີກເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ ເອົາອັນນ່າຖັງນ້ຳມາອີກເນາະ. ເມືອໄດ້ບໍ່? ກັບແລ້ວບໍ່? ໂອ້ ຫົນທາງມາຍາກບໍ່ ຫົນທາງນັ້ນ?
ທາງກໍພໍມາ ມັນແດດ
ພໍມາຢູ່ເນາະ.
ພໍໄດ້ຢູ່ເນາະ.
ໂອ້
ປ່ຽນລົດຄັນໃໝ່ເນາະ ມື້ນີ້ເນາະ. ຢ້ານບໍ່?
ຄັນເອົາໄປຄົວແລ້ວ
ເອົາໄປຄົວເລີຍຕິ.
ໂອ້ ຂະໜາດ
ໃຄຢູ່ດອກ ເພິ່ນມີລົດຫຼາຍຄັນຢູ່ເນາະ.
ໂອ້ ແດດມາໄດ້ຢູ່.
ໂອ້ ໂດຍ ຄັນວ່າຝົນຕົກນີ້ຄືມາບໍ່ໄດ້ເລີຍເນາະ.
ມື້ຕົກແລ້ວບໍ່ໄດ້ມາເດ້.
ແຮງກໍມາບໍ່ໄດ້ເນາະ.
ໂດຍ ໂດຍ ເອົາ ຄ່ອຍໄປຄ່ອຍມາ ເດີນທາງປອດໄພເດີ.
ທາງປອດໄພ.
ແຕ່ລົດໄຖຍັງພໍແຮງເລີຍ ລົດໃຫຍ່ກໍຈັກແລ້ວ.
ໂອ້ ໂດຍ ໂດຍ ກັບແລ້ວ.
ເພິ່ນຊິກັບແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ. ອັນນັ້ນອ້າຍ
ບານພັບ.
ເອົາໃຫ້ເພິ່ນເລີຍເດ້.
ໃຫ້ເພິ່ນແລ້ວບໍ່?
ບານພັບໃຫ້ເລີຍເດ້.
ເພິ່ນຫິ້ວໄປກິນນີ້. ໂອ້ ຢູ່ຄັນໄດ
ເນາະ. ບານພັບ ຢ່າວ່າລືມບານພັບ.
ເອົ້າ ໄດ້ບໍ່ເນາະ?
ຢາກ
ຢູ່ນີ້ບໍ່? ໂອ້ຍເນາະ.
ເອົາເນາະພໍ່ພີ່ນ້ອງ ໄປແລ້ວເນາະ ໄປແລ້ວ ໄປແລ້ວ ໂອ້ ເນາະ ກໍຖືວ່າດີມຸກດີໃຈນຳເພິ່ນເນາະພໍ່ພີ່ນ້ອງ. ສາວຄິງຄຳເພິ່ນກໍມານຳເນາະພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. <laughs> ໂດຍ ເປັນມືກ້ອງໃຫ້ບ່າວແສນເພິ່ນມື້ນີ້ເນາະ.
ມາ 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 ຊິມ ອໍ ໂຕ ວາວເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ວາວປິດເປີດເນາະ.
ເອົານ້ຳໃສ່ລອງເບິ່ງບໍ່ຄຸໜຶ່ງ.
ຍັງບໍ່ໄດ້ດອກເນາະ ເພາະວ່າມັນນັ້ນຢູ່ ມີແຕ່ວ່າຊິໃຫ້ເພິ່ນ ແມ່ ເອົາພີ່ກ່ອນເດີ ລ້າງກ່ອນເດີແມ່ເດີ.
ລ້າງ
ກ່ອນໃຊ້ກໍລ້າງໃຫ້ມັນຊະກ່ອນ ເພາະວ່າໃຫ້ມັນຄັກຊະກ່ອນເນາະ ໃຫ້ມັນສະອາດຊະກ່ອນ ແລ້ວກໍເວລາຕົງນ້ຳແລ້ວກໍໃຫ້ມັນປ່ອຍມັນລົ້ນເລີຍເດີ. ປ່ອຍມັນລົ້ນອອກຫຼາຍໆໂລດ.
ແຕ່ມັນເຕັມນີ້ ປ່ອຍ ປ່ອຍນີ້ບໍ່ ປ່ອຍແລ້ວ.
ລູກກໍບໍ່ເຄີຍ
ບໍ່ເຂົ້າໃຈ
ບໍ່ເຄີຍໄດ້ບໍ່?
ໜ້າໄດ້ນີ້ນະ ແບບວ່າຊິຊື້ທາງມາໃຫ້ນີ້ ມາເຊີໄພເລີຍມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເຊີໄພນະ ຕົວນີ້ເຊີໄພແບບພິເສດເລີຍ.
ຕົວນີ້ບໍ່ໄດ້ຄິດແລ້ວວ່າຊິໄດ້ນີ້ນະ.
ບໍ່ໄດ້ຄິດ
<laughs>
ບໍ່ໄດ້ຄິດ.
ບໍ່ຄິດວ່າຊິໄດ້ຕິ.
ສາທຸ ລູກເອີຍ ທາ
ງນີ້ ທາງນ້ຳນີ້ ທາງເປັນເງິນຂອງທາງແມ່ເຄນຮາວາຍເດີ.
ໂອ້ ໃຄໄດ້ບໍ່?
ໂດຍ
ຊື້ມາທາງໃຫ້ເນາະ.
ໝຸນໆ ເອົາໄດ້ລະ
ແລ້ວກະ ທາງບານປະຕູກໍເປັນເງິນຂອງແມ່ຍາຍຕາ
ນ້ຳພວກອັນນີ້
ໂດຍ
ທີ່ວ່າທາງລູກເຂົາມາແຈ້ງມື້ນັ້ນແຫຼະເດີ.
ໂດຍ
ແຕ່ວ່ານີ້ເພິ່ນກຳລັງຝາກເງິນມາເຊົ້ານີ້ ພີ່ນ້ອງເນາະ.
ບໍ່ເຄີຍໃຊ້ຈັກເທື່ອ
ຊື້ມາໃຫ້ເລີຍ ເພາະວ່າຖືໂອກາດນີ້ເພິ່ນມາສົ່ງບານປະຕູເນາະ ແລ້ວກໍເລີຍເໝາະເລີຍພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍສັ່ງຖັງນ້ຳມາໃຫ້ເພິ່ນເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກໍຖືວ່າຖືໂອກາດດີເລີຍເນາະມື້ນີ້ ກໍຍັງເຫຼືອແຕ່ລໍ້ເຮົາບັດນີ້ເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ລໍ້ນີ້ຖ້າລຸ້ນນຳກັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ວ່າເປັນມື້ໃດທີ່ຊື້ມາໃຫ້ເພິ່ນ ເພາະວ່າຢູ່ແຖວໂຮງຮຽນນະບໍ່ມີເດ້ເນາະ ຕ້ອງໄປຊື້ຢູ່ ໜ້າຈະເປັນ ຕ້ອງຖາມທາງບ່າວຊຽງເພິ່ນກ່ອນເນາະ.
ສັ່ງ ລາວສັ່ງ ແມ່ນ ສັ່ງໃຫ້ເຮັດ
ສັ່ງບໍ່?
ຕ້ອງໄດ້ສັ່ງ
ຕ້ອງໄດ້ສັ່ງຊະກ່ອນນະ.
ແມ່ນ ແມ່ນ
ເພາະມັນເປັນລໍ້ເຫຼັກເດ້ເນາະ. ເພາະວ່າເຮົາຕ້ອງສັ່ງເອົາພິເສດ.
ດຽວຊິໂທໄປຖາມທາງບ່າວຊຽງເພິ່ນກ່ອນເນາະ ວ່າມີເບີເພິ່ນສັ່ງຢູ່ໃສຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າທາງເຮົາກໍຍັງບໍ່ເຄີຍຊື້ຈັກເທື່ອ.
ບ່ອນຊາເລັງຫັ້ນເດ້.
ຮະ?
ບ່ອນຊາເລັງ ບ່ອນທີ່ວ່າເອົາຊາເລັງຫັ້ນເດ້. ແມ່ນ ໃຫ້ເພິ່ນສັ່ງ.
ແຕ່ວ່າເຮົາສັ່ງຢູ່ຫັ້ນ ເຮົາກໍຕ້ອງໄດ້ມັດໃສ່ຄົນລົດຈັກມາແລ້ວເນາະ.
ແນວນັ້ນກໍໄດ້.
ເພາະມັນຢູ່ເຊໂນພຸ້ນເດ້ເນາະ.
ຢູ່ເຊໂນ ໄກເຕີບພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເປັນສີ່ລໍ້ແລ້ວບັດນີ້ເນາະ.
ແມ່ນ ສີ່ລໍ້ ແມ່ນຢູ່ເນາະ ສີ່ລໍ້.
ຫົກລໍ້ວ່າຊັ້ນ.
ຮະ?
ແມ່ນບໍ່?
ລໍ້ຄົນເດ້.
ອໍ
ແມ່ນແທ້
ໆ. ມີມຸກອີກພີ່ນ້ອງເນາະ ຮັບມຸກບໍ່ທັນແລ້ວ.
ເອົ້າ ກໍຄືຊິປະມານນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ກໍຖືວ່າ ໂອ້ ດີມຸກດີໃຈນຳຄອບຄົວຂອງເພິ່ນເນາະ ທີ່ວ່າໄດ້ເຮືອນໄດ້ຊານ ແລ້ວກໍທັງເລື່ອງຖັງນ້ຳ ແອ່ງນ້ຳນຳອີກແດ່ເນາະພີ່ນ້ອງ. ເຮືອນຊານນີ້ຄືທາງພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເຫັນຊີ້ເດີເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເບິ່ງນີ້ເນາະ ງາມຄັກງາມແນ່ເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ. ທາງເທິງບ່າວຈິດເອງກໍ ຂຶ້ນໄປແລ້ວເນາະ ຂຶ້ນໄປແລ້ວກະໃຫ້ເພິ່ນໄລ່ເບິ່ງເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ ໄລ່ເບິ່ງບານປະຕູແດ່ເນາະ ບານພັບເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ ຄວາມກວ້າງຄວາມຍາວເນາະ. ບັດນີ້ກໍຄືທາງເພິ່ນເອົາມາເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວລະ. ໂອ້
ມາເປີດກໍເປີດ.
ໂດຍ ໂດຍ ເປັນຈັ່ງໃດ ດີໃຈບໍ່ພໍ່?
ໂອ້ ດີໃຈລູກເອີຍ ເຈົ້າ.
ດີໃຈເນາະ. ສຸດໆເລີຍບໍ່? ໂອ້ ເບິ່ງນີ້ ປະຕູນີ້ເນາະ ງາມຊ້ຳເນາະ.
ດີໃຈເລີຍລູກເອີຍ. ງາມ ປະຕູນີ້ງາມ.
ໂອ້ ເນາະ.
ເຈົ້າ.
ຄົນຊ່ວຍເຫຼືອ.
ແນ່ <laughs> ແມ່ນບໍ່? ໄດ້ເຮືອນຈົບເຮືອນງາມຊ້ຳເນາະ.
ເຈົ້າ.
ຈັ່ງໃດກໍດີໃຈນຳເດີເນາະ.
ດີໃຈຢູ່ລູກ.
ມີແຕ່ວ່າ
ຂອບໃຈຫຼາຍຢູ່ລູກ.
ຫາເງິນຊື້ເຂົ້າຊື້ນ້ຳບັດນີ້ເນາະ.
ເຈົ້າ ເງິນຊື້ເຂົ້າຊື້ນ້ຳນີ້ລູກເອີຍ.
ບ່ອນພັກບ່ອນເຊົານີ້ເຮົາກໍມີແລ້ວຫັ້ນນະ.
ບ່ອນເຊົາຢູ່ກໍມີແລ້ວ ຢ່າລູກເອີຍ ບັດນີ້.
ມີແຕ່ອົດເອົາເດີພໍ່ ສູ້ໆບັດນີ້.
ນອນຕາກໝອກຕາກຝົນ.
ນັ້ນແຫຼະ ກໍຄືອັນນັ້ນຊິຕົງໃສ່ຫຼັງຄາເດ້ນະເນາະ.
ເຈົ້າ ຕົງໃສ່ຫຼັງຄາ.
ຕົງໃສ່ຫຼັງຄາເອົານະເນາະ.
ຕົງໃສ່ຫຼັງຄາກໍໄດ້.
ລ້າງໆນຳເນາະ ລ້າງໆກ່ອນ ຕັ້ງນ້ຳລ້າງກ່ອນ ແລ້ວຈຶ່ງເອົາໃສ່ຫຼັງຄາ.
ຕົງຫຼັງຄານີ້ກໍໄດ້.
ຊ່ຳຊິກິນ ຊ່ຳຊິກິນບັດນີ້ເນາະ.
ຊິກິນ ໄດ້ອຶດນ້ຳກິນນີ້ ອຶດນ້ຳກິນ. ໂອ້ຍ.
ໂອ້ ໄດ້ເຮືອນໄດ້ຊານເນາະ ເຮືອນນີ້ກໍງາມຊ້ຳເນາະພໍ່ພີ່ນ້ອງ.
ງາມ.
ໄມ້ແຕ່ລະອັນນີ້ຄືຮ້ອຍເລີຍນະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສຸດຍອດຫຼາຍເນາະ. ໄປເນາະ ພໍ່ເອີຍ ກໍຄືຊິປະມານນີ້ເດີ.
ເຈົ້າ.
ຊິໄດ້ຂໍຕົວເມືອໄດ້ເດ້ ເພາະວ່າມັນກໍຄ່ຳແລ້ວ ເພື່ອເມືອນີ້ຄືຊິ
ນ້ຳທອງນັ້ນແຫຼະ ມັນຍັງໄປສວກມັນເຊົາ.
ຍັງບໍ່ໄຄແດ່ບໍ່ດຽວນີ້?
ຄ່ຳມາຊິແບບນີ້ເລີຍ ຈິ້ວໆແລ້ວນະ.
ໂອ້ຍເນາະ.
ເຈົ້າ ລຳບາກຢູ່.
ລຳບາກຢູ່ເນາະ.
ເຈົ້າ.
ຍັງບໍ່ທັນເຊົາຄັກ.
ຄ່ຳມາຊ່ຳນີ້ຈິ້ວໆເລີຍ.
ເອົາ ອົດເອົາພໍ່ເອີຍ ຈັ່ງໃດກໍໄດ້.
ດີມົກດີໃຈຢູ່ ເຮືອນໃໝ່ລຳບາກແຕ່
<laughs> ລຳບາກທ້ອງເນາະ.
ເຈົ້າ. ຂໍເວົ້າຊື່ນີ້ແຫຼະ.
ໂດຍ ໂດຍ ເອົາ ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ພໍ່ເອີຍ ໃນກໍໄດ້ ຜູ້ໃດມີໂອກາດດຽວຊິມາຢ້ຽມມາຢາມອີກເດີພໍ່ເດີ.
ຍາລູກກໍມາຢ້ຽມມາຄອຍພໍ່ເດີ.
ໂດຍ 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 ເອົາ ສາທຸ ເອົາ ສະບາຍດີເນາະ. ໂອເຄ ເອົາ ກໍຄືຊິປະມານນີ້ເນາະພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍຄືຊິໄດ້ຂໍຕົວຈົບຄລິບເນາະພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກໍຖືວ່າຫຼາຍຜູ້ຫຼາຍຄົນ ເຮືອນຈົບເຮືອນງາມ. ຈັ່ງໃດອັນນີ້ ອັນນີ້ບໍ່?
ຂຸດມາໄດ້ໃດ ເຮົາກໍຍັງງົງ.
ຂອງໃຜອັນນີ້ນະ? ແມ່ນບໍ່? ນ້ອງບົວລາບໍ່? ເອົ້າ
ເຮັດໄດ້ນີ້ບໍ່? ໂອ້ຍ ຂອງເຂົາຂຸດລີນ ມັນກິນ ໃບມັນນີ້ກິນເປັນໃບ ເອົາ ເຂົາຍ່ອງໆ ນີ້ຄືຍານາງ.
ແມ່ນ ເອົ້າ ໃບມັນກິນນີ້ບໍ່?
ໃບບົວບົກບໍ່ນີ້ນະ? ແກ້ຊ້ຳໃນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແກ້ຊ້ຳໃນວ່າຊັ້ນເນາະພໍ່ພີ່ນ້ອງ. ເຮັດຫຍັງແບບວ່າຄືເຮົາລົ້ມຫັ້ນລົ້ມນີ້ນີ້ບໍ່? ມັນຊ້ຳແມ່ນບໍ່? ອີຫຼ້າບໍ່ເປັນຄົນຂຸດນີ້ຫະ? ໂອ້ ເປັນຈັ່ງໃດຄືອັນນ່າ ຂຸດຍາກຢູ່ບໍ່? ເຄີຍເຫັນຢູ່ບໍ່ອີຫຼ້າ? ເຄີຍ ດຽວນີ້ຍັງເຫັນຢູ່ບໍ່ດຽວນີ້? ພາລາບ່າວໄປຫາຂຸດເບິ່ງໄປ ມັນເປັນຈັ່ງໃດ? ໂອ້ ໂດຍ ໂດຍ.
ເປີດພັດລົມກໍໄດ້ ໃຕ້ໄຟກໍໄດ້ ຫຍັງທຸກຢ່າງ.
ໄກບໍ່ອີຫຼ້າ ໄກຢູ່ບໍ່? ຫາເອົາ. ໂອ້ ໂດຍ ໂດຍ ພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ກະມາພໍ້ນ້ອງໃໝ່ເພິ່ນເນາະ <laughs> ບໍ່ເຄີຍອັນນ່າ ມາເຫັນໜ້າເພິ່ນຈັກເທື່ອ. ເອົ້າ ຂໍຍ່າງອີຫຼ້າ. ໂອ້ ອີຫຼ້າຊື່ວ່າຈັ່ງໃດເກາະ?
ທຸມມາ.
ຮະ?
ທຸມມາ.
ນ້ອງປະທຸມມາ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ຮຽນຢູ່ບໍ່ອີຫຼ້າ?
ຮຽນ.
ຮຽນຢູ່ບໍ່? ອັນນີ້ບໍ່ຄືຕົ້ນມັນນະ?
ໂດຍ.
ໂອ້ ໂດຍ ໂດຍ. ເອົາຂຸດນີ້ເລີຍນີ້ເນາະ ໃບບົວບົກວ່າຊັ້ນເນາະພໍ່ພີ່ນ້ອງ. ນ້ອງຫຼ້າເອົາເມືອເຮັດຫຍັງເກາະ?
ເອົາເມືອຫຼິ້ນ ມັນໄດ້ແຕ່ເຮືອນເນາະ.
ອໍ ເອົາເມືອຫຼິ້ນ. ເອົ້າ ຊັ້ນວ່າກໍດຽວວ່າເອົາເມືອເປັນຮາກໄມ້ຮາກຢານະ. ໂອ້ ອັນນີ້ບໍ່? ອັນນີ້ກໍມີບໍ່? ມີເລີຍບໍ່? ໂອ້ ໂດຍ ໂດຍ. ເຮືອນອີຫຼ້າຢູ່ທາງໃດເກາະ?
ຢູ່ທາງພຸ້ນ.
ໄກກັນບໍ່? ໂອ້ ໂດຍ ອ້າຍ <laughs> ໂອ້ຍ ນ້ອງຫຼ້າຂ້ອຍເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ. ອຶບ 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 ອຶບ. ໂອ້ ຫົວໃຫຍ່ຢູ່ບໍ່ ຄຳເປັນນີ້? ອໍ ພີ່ນ້ອງ ຄືຫົວໃຫຍ່ແທ້ນີ້. ເອົາເມືອໄດ້ຊິເຮັດຈັ່ງໃດເກາະ? ເມືອດິນຊື່ນີ້. ໂອ້ ຈັ່ງວ່າແທ້ ເບິ່ງດູຜູ້ໄປຫາຢູ່.
ຍ່ອງມັນ ໃບມັນກິນກໍໄດ້.
ກິນແບບໃດເກາະ?
ຍ່ອງໃບມັນ.
ຍ່ອງໃບ. ແຊບບໍ່ອີຫຼ້າ?
ແຊບ.
ແຊບບໍ່? ຢູ່ທາງໃດ? ຢູ່ທາງນີ້ມີບໍ່? ຫາເບິ່ງດູ ຫາເບິ່ງເວົ້າ ເປັນຢາເຢັນຕິ. ນ້ອງປະທຸມມາວ່າຊັ້ນເນາະພໍ່ພີ່ນ້ອງ. ເອົາ ນັ່ງລົງກ່ອນອີຫຼ້າ ນັ່ງລົງກ່ອນ. ອຶບ ໃຫ້ຄຸຍກ່ອນເດ້ ໃຫ້ຄຸຍນຳກ່ອນ ບັດນີ້ກໍໄດ້ເນາະ. ຄືຜົມກິນນີ້ບັກຫຼາຍໆເນາະນ້ອງຫຼ້າ ຄືເອົາເມືອດິນຊື່ໆນີ້.
ໂດຍ.
ໃບມັນເດ້ຊະ?
ໃບມັນກໍເອົາມາຍ່ອງກິນ.
ຍ່ອງກິນນີ້?
ໂດຍ.
ຍ່ອງກິນນີ້ຄືແບບໃດກໍ ແບບເຮົາກິນລ້າໆນີ້ ບໍ່ໄດ້ໃສ່ນ້ຳບໍ່?
ໃສ່.
ມັນດີຫຍັງກໍນ້ອງຫຼ້າ?
ມັນດີ.
<laughs> ໂອ້ ຫາກິນຢູ່ຕິ?
ໂດຍ.
ໂອ້ ເພິ່ນເອົາເມືອຄືບັກຫຼາຍໆໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພິ່ນນຶກວ່າເນາະ ນີ້ກໍໄດ້.
ໂດຍ.
ຢູ່ເຮືອນມີຈັກຄົນເກາະ?
ມີສອງຄົນ.
ສອງຄົນ.
ໂດຍ.
ສອງຄົນກັບໃຜແດ່?
ເອື້ອຍ.
ເອື້ອຍ ໃຫ້ເອື້ອຍເດ້ຫະ ໃຫ້ເອື້ອຍນະ. ຜູ້ນັ້ນບໍ່?
ໂດຍ.
ໂອ້ ເອື້ອຍກັບໃຜແດ່?
ແມ່ ພໍ່.
ແມ່ ພໍ່ເນາະ. ອັນນີ້ຄືມາຫຍັງເກາະນ້ອງຫຼ້າ ມາຫຼິ້ນບໍ່?
ໂດຍ.
ມາຫຼິ້ນນຳອັນນ່າ ນຳໃຜ?
ມາຫຼິ້ນນຳ
ນ້ອງບົວລາ.
ໂດຍ.
<laughs> ບໍ່ໄດ້ຄ່ອຍມາແລ້ວ ບໍ່ຄ່ອຍເຫັນໜ້າແມ່ນບໍ່ນີ້?
ໂດຍ.
ໂດຍ ໂດຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍຄືຊິປະມານນີ້ແຫຼະເນາະ. ກໍເຫັນທາງນ້ອງເພິ່ນມາຢ້ຽມມາຢາມເນາະ ມາຫຼິ້ນນຳ. ຮຽນຢູ່ຫ້ອງ ປໍ ໃດເກາະ?
ຫ້ອງ ປ.1.
ຫ້ອງ ປ.1 ຫ້ອງ ປ.1 ຕິ ປີໜ້າ ປ.2 ບໍ່ນີ້?
ໂດຍ.
ປີໜ້າ ປ.2 ເນາະ. ໂຕ ຮຽນຈົບໄປຢາກເປັນຫຍັງບັດນີ້?
ຢາກເປັນໝໍ.
ຢາກເປັນໝໍ.
ໂດຍ.
ນີ້ກໍຄືກັນເດ້ ເປັນຮາກໄມ້ຮາກຢາຄືກັນນີ້ນີ້ເນາະ. ຄືທາງເພິ່ນນີ້ຢາກເປັນໝໍວ່າຊັ້ນເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຮັດຫຍັງແດ່ຊ່ອຍວຽກພໍ່ກັບແມ່ຢູ່ເຮືອນນະ?
ເກືອເປັດເກືອໄກ່.
ໂອ້ ໄກ່ຫຼາຍໂຕຢູ່ບໍ່?
ໂດຍ.
ໂອ້ ໃຫ້ລະບ່າວນີ້ເດີ ຈັກໂຕເດີ. <laughs> ໂອ້ ໂດຍ ໂດຍ ຄືໄປຫາຂຸດ ມີແຕ່ໄປຫາຂຸດແບບນີ້ແຫຼະນ້ອງລະ. ອັນນີ້ຄືຂີ່ລົດມາບໍ່? ໂດຍ. ມານຳພໍ່ນຳແມ່ບໍ່?
ໂດຍ.
ໂອ້ ພໍ່ກັບແມ່ກໍມານຳແມ່ນບໍ່? ເອົາ ຄົນໃດພໍ່ກັບແມ່ບັດ ຜູ້ທີ່ວ່າຈັບໂທລະສັບຫັ້ນບໍ່?
ໂດຍ.
ໂອ້ ໂດຍ ໂດຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ນີ້ໆໆ ຂຸດໃຫ້ລະບ່າວເບິ່ງແດ່ນະ ໂຕນີ້ມາ ມັນຕົ້ນນ້ອຍໆນີ້ຊິມີຫົວບໍ່ອີ່ຫຼ້າ? ມີແມ່ນບໍ່?
ໂດຍ.
ໂອ້ ນີ້ເດ້ພີ່ນ້ອງ ຄຳວ່າໄດ້ກໍຊິເອົາເລີຍແມ່ນບໍ່ນີ້? ເອົາລອງເບິ່ງດູນີ້ ອັນນີ້ເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ນີ້ເດ້ ເບິ່ງເດີ ລະວັງລົ້ມ <laughs> ລະວັງລົ້ມເດີ. ໂອ້ ອີ່ຫຼ້າເພິ່ນເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ ເປັນຕາຮັກເປັນຕາແພງຫຼາຍເດ້ນີ້ເນາະ. ໂອ້ ເປັນຫົວໃຫຍ່ເລີຍນີ້ ໃບບົວບົກ ແກ້ຊ້ຳໃນວ່າຊັ້ນເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ. ເບິດເດ້ເນາະນ້ອງຫຼ້າເນາະ. ພໍແລ້ວບໍ່? ພໍແລ້ວບໍ່? ຊິພໍແລ້ວບໍ່? ຍັງ ເຫັນເລີຍເອົາແມ່ນບໍ່? ຄຳເຫັນແມ່ນເອົາເລີຍແມ່ນບໍ່? ໂອ້ ໂດຍ ໂດຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເບິ່ງແດ່ເນາະ. ນ້ອງຫຼ້າເພິ່ນພາບ່າວຈິດຂຸດເບິ່ງດູ ຢູ່ໃສ? ໂອເຄ ຫົວຊິໃຫຍ່ບໍ່ໂຕນີ້? ໝັ້ນໃຈບໍ່ ຊິໃຫຍ່ຢູ່ບໍ່? ໃຫຍ່. <laughs> ໂອ້ ໂດຍ ໂດຍ. ໂອ້ ເຮືອນຢູ່ທາງໃດກໍນ້ອງຫຼ້າ? ເປັນຈັ່ງໃດເລື່ອງເຂົ້າເລື່ອງນ້ຳ ພໍຢູ່ພໍກິນຢູ່ບໍ່?
ໂດຍ.
ໂອ້ ພໍ່ກັບແມ່ເພິ່ນກໍດຸໝັ່ນຂະຫຍັນຢູ່ເດ້ເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ. ອໍ ຂຸດຈິລໍເປັນບໍ່ນີ້?
ເປັນ.
ຈະພໍຈັ່ງເກັ່ງດອກເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ເອົາໄປນັ່ງຢູ່ພຸ້ນກໍໄດ້ໄປ ດຽວລະເວົ້າ ຊິເວົ້ານຳອີກໜ້ອຍໜຶ່ງ. ໂອ້ ຖືວ່າເກັ່ງເນາະ. <laughs> ໂອ້ ວ່າແລ້ວກໍຄືເພິ່ນນະ ມັກຂຸດອັນນ່ານີ້ເນາະ ຫຼາຍໆອັນເນາະນີ້ເນາະ. ເອົາເມືອນີ້ຊິ ເອົາເມືອນີ້ຄືຊິຫຼິ້ນຢ່າງດຽວນີ້ ຊິເຮັດຫຍັງນະ ເອົາເມືອຫຼິ້ນແບບໃດນະ?
ຮະ?
ກໍປາດດິນ.
ປາດກິນ?
ປາດດິນ.
ປາດດິນ. ໂອ້ຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ມັນກະເອົາມາຍີ
ອັນນ່າ ໃບມັນນະ?
ໂດຍ.
ຍີແລ້ວກໍກິນ. ລົດຊາດມັນຈະເປັນແບບໃດນ້ອງຫຼ້າ?
ມັນຈະເປັນຫວານ
ໆ. ລົດຊາດຈະເປັນຫວານໆ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ໂດຍ ໂດຍ. ເອົາ ນັ້ນແຫຼະເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ ຄືຕອນນີ້ພໍ່ຈິດເອງກໍຄືຊິໄດ້ຂໍຕົວຈົບຄລິບແລ້ວນ້ອງດາເດີ.
ໂດຍ.
ຈັ່ງໃດກໍຄືວ່າເນາະ ຫາມື້ໜ້າດຽວລະບ່າວຊິອັນນ່າມາຫຼິ້ນນຳ. ພຸ້ນແຫຼະ ດຽວຊິເອົາເງິນໃຫ້ພໍ່ໄປຊື້ຂະໜົມກິນເດີນ້ອງດາ. ເບິ່ງດູພີ່ນ້ອງ ເປັນຕາແພງໂອ້ ຊິວ່ານີ້ເນາະ ເພິ່ນຕອບໂຕ້ ເພິ່ນເວົ້ານຳເຮົານີ້ຈັກຄວາມຫັ້ນນະ. ເອົາ ນ້ອງຫຼ້າ ເປັນເງິນເທົ່າໃດນີ້?
10,000.
10,000 ເຮັດຈັ່ງໃດເອົາ? ໂດຍ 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 <laughs> ເມືອເກັບໄວ້ເນາະ. <laughs> ເອົາ ຈັ່ງໃດກໍມີແຕ່ວ່າຕັ້ງໃຈຮຽນເດີນ້ອງຫຼ້າເດີ. ຕັ້ງໃຈຮຽນ ແລ້ວກະໄປໂຮງຮ່ຳໂຮງຮຽນກໍໄກຢູ່ບໍ່ໂຮງຮຽນນະ?
ໃກ້ໆ ຂ້າມພາກທາງໄປກະແມ່ນແລ້ວແຫຼະ.
ໂອ້ ຂ້າມພາກທາງໄປກະແມ່ນແລ້ວລະ.
ໂດຍ.
ເບິ່ງລະວັງລົດເດີອີ່ຫຼ້າເດີ.
ໂດຍ.
ຈັກຢູ່ບໍ່ລະບ່າວຊື່ນີ້? ບ່າວຈິດເດີ. ບ່າວຈິດເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ. <laughs> ເອົ້າ ເຮັດຈັ່ງໃດບັດນີ້ ຢ່າລືມເອົາເມືອເດ້ລະ. <laughs> ເອົາ ໂອເຄນ້ອງຫຼ້າ ສະບາຍດີເດີ. ເອີ ສະບາຍດີ. <laughs> ໂອ້ຍເນາະ ເປັນຕາຊັງແທ້ເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງເດັກນ້ອຍເນາະ. ເອົາ ໂອເຄເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ ກໍຄືມື້ນີ້ນະ ບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມື້ນີ້ນະ ບ່າວຈິດເອງກໍມາສະແດງຄວາມຍິນດີເນາະ ນຳຄອບຄົວຂອງທາງແມ່ເອເພິ່ນ ທີ່ວ່າມີທາງຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ເນາະ ເພິ່ນໄດ້ຊື້ອ່າງເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ ເອົາມາໃຫ້ຫັ້ນນະ. ນີ້ເດ້ ກະຈະເປັນທາງບານປະຕູນຳແດ່ເນາະ ວົງກົບຫັ້ນນະ.
ອາດໂຊກດີ ມາແລ້ວຝົນຕົກ
ວົງກົບ ວົງກົບນຳອີກແດ່ເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ. ກະຕອນນີ້ກະກຳລັງບໍ່? ກຳລັງຊິຍົກບໍ່?
ໄວ້ໝ່ອງມັນເໝາະສົມ.
ຂໍເຫື່ອຂໍແຮງບ່າວຈິດໄດ້ໄໝ?
ໄປ ບ່າວຈິດຂໍ
ເອີ ເປັນໄດ ຍໍໄດ້ບໍ່? ກຳລັງແຮງນີ້.
ກຳລັງແຮງບໍ່ນີ້?
ແມ່ນ ມີໄຟເດ້.
ໝາກລຳໄຍສຸກແລ້ວບໍ່?
ໂອ້ ໝາກລຳໄຍຍັງ
ແຕກໝົດແລ້ວ.
ໂອ້ ແຕກໝົດແລ້ວເນາະ.
ຕ້ອງເອົາທາງນີ້ລົງລຸ່ມພຸ້ນ ທາງນັ້ນ
ເອົາອອກນອກ ເອົາອອກນອກ ພີ່ຈະປາດນະ ເອົາປາດ ປາດ ປາດ ປາດ
ກິນ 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 ວ່າເອົາອອກມາໃສ່
ເອີ ແມ່ນລະ.
ຕິດຕາມຢູ່ບໍ່?
ໃຊ້ບ່ອນຕົວວາວນະ
ໄປທາງໃດ? ວາວຢູ່ທາງໃດລະ?
ປາ
ມັນບໍ່ເຂົ້າໄດ້ ເວລາໄລຟ໌ສົດ ເວລາທີ່ເຈົ້າໄລຟ໌ສົດ.
ປາ ຕົວວາວນີ້ມັນຈັກໄຫຼແຮງ ມັນລົງຄ່ອຍ.
ເຂົ້າໄປເບິ່ງໃນຢູທູບ.
ເອົາ
ແມ່ນ ເຂົ້າໄປເບິ່ງໃນຢູທູບ.
ຮະ ກິນໝຸນໆໆ.
ໂດຍ ໂດຍ ຂອບໃຈ ຂອບໃຈເດີເນາະ.
ມື້ນັ້ນກໍເຫັນຢູ່ໄປຫາໜໍ່ໄມ້.
ໂອ້ ໂດຍ ໄປກັບນ້ອງຊາຍເພິ່ນ.
ໂອເຄ
ໂດ
ได้แล้วบ่
อันนี้มาฮ้องเอาเด้อบัดนี้เด้อ ฮ้องเอาบัดนี้ มันอยู่หม่องบ่อนมันเลยเด้ มักแบบใดก็จัดเอาเนาะ
ฝนตกแล้วจั่งล้างเนาะ
พอดีแล้วนี่มัน โดย ช่วงจังหวะ
ขอบใจสาวขิงคำเด้อ
โดย
คักอยู่ได้พี่น้องเอ้ย
ก็คือสิประมาณนี้แหละเนาะพ่อพี่น้อง ทางบ่าวจิตเองเนาะ ก็คือสิได้ขอตัวจบคลิปเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเนาะ ที่ว่าชดช่วย จั่งใดก็ขอให้ทางผู้ใหญ่เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ปรารถนาสิ่งใดสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังใจปรารถนาเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย ก็สำหรับคลิปนี้ขอให้ทาง FC เบิดสุขุสุคนอยู่ดีมีแฮง บ่าวจิตเองขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดีเด้อเนาะพ่อพี่น้อง